สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตามหาเธอทั้งคืนไกรทองลุ่มน้ำตาปีเปิดแผนล่าจระเข้อ่าวฉลองภูเก็ตอย่างไร้แววจากกรณีเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาได้มีผู้พบเห็นจระเข้ขึ้นลอยตัวในทะเลบริเวณสะพานท่าเทียบเรือฉลองมารีนาหรือท่าเทียบเรืออ่าวฉลองตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตก่อนที่เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดภูเก็ตและหลายหน่วยงานจะลงพื้นที่ตรวจสอบและประสานไปยังศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือไกรทองลุ่มน้ำตาปีเพื่อส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการจับจระเข้เข้ามาดำเนินการจับตัวล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานายนิคมสุขสวัสดิ์หัวหน้าชุดไกรทองลุ่มน้ำตาปีได้เดินทางมาถึงที่บริเวณท่าเทียบเรืออ่าวฉลองก่อนร่วมหารือกับเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดภูเก็ตนำโดยนายวัชรินทร์รัตนชูประมงจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ทหารเรือทัพเรือภาคที่สามเพื่อวางแผนออกติดตามจระเข้ทั้งทางบกและทางน้ำโดยมีนายณรงค์วุ้นซิลผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเดินทางมาดูความพร้อมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ร่วมปฏิบัติการนายนิคมสุขสวัสดิ์หัวหน้าชุดไกรทองลุ่มน้ำตาปีเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่จระเข้จะหลบอยู่ตามใต้สะพานจุดจอดเรือหรือว่ายออกไปจุดอื่นหรืออาจจะขึ้นฝั่งในจุดที่สงบซึ่งการค้นหาในจุดดังกล่าวเป็นไปค่อนข้างยากเนื่องจากเป็นทะเลเปิดและมีพื้นที่กว้างและจากการค้นหาตลอดหลายชั่วโมงไม่พบเบาะแสเลยจึงจำเป็นต้องยุติภารกิจและเตรียมแผนใหม่เพื่อจะดำเนินการในวันพรุ่งนี้ซึ่งในช่วงสายของวันพรุ่งนี้ได้ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวให้ช่วยเฝ้าระวังบริเวณท่าเทียบเรือว่าจระเข้ยังขึ้นลอยตัวอยู่ในจุดเดิมหรือไม่หากยังอยู่จุดเดิมก็อาจจะใช้วิธีใหม่เช่นอาจจะใช้เหยื่อล่อหรือวิธีอื่นๆขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่หากไม่พบขึ้นลอยตัวก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะย้ายไปหลบบริเวณอื่นซึ่งก็จะต้องทำการค้นหาหรือประสานเครือข่ายต่างๆให้ช่วยติดตามต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ